สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะ ทุกท่านดิฉันวรรณสนันท์แจ้งสว่าง และพี่ตะธนานนท์โดมทองนะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะคะ ในทุกเที่ยงวันพฤหัสบดีของเดือนนะคะ กับรายการเงินทองต้องสงสัยค่ะ ช่วงที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ ซึ่งโอ้โหล่าสุดนะคะ มีข่าวหุ้นตกนะคะ ตกลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็เลยมาบอกเล่าในเรื่องของดัชนี แต่ไม่ใช่แค่ดัชนีอย่างเดียว เป็นกองทุนดัชนีนะคะ กองทุนดัชนีคืออะไร เรามาไขข้อสงสัยกับทุกท่าน เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย วันนี้นะครับอย่างที่น้องอีฟได้เปิดรายการไปแล้วว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องกองทุนดัชนีครับ กองทุนดัชนีเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันคือกองทุนรวมประเภทหนึ่งนะครับที่ลงทุนนะครับโดยพยายามที่จะเลียนแบบดัชนีนะครับ ดัชนีที่ว่าเนี่ยคืออะไรดัชนียกตัวอย่างเช่นอย่างของไทยเนี่ยครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเขาจะเรียกย่อๆว่าเซ็ตนะครับ แล้วเขาก็จะมีดัชนีก็คือ ที่เขาเรียกกันว่าเซ็ต50นะครับเซ็ต50เนี่ยก็คือจะเป็นหุ้นที่มี Market Cap อะสูงที่สุด50ตัวแรกนะครับทีนี้ไอ้กองทุนอันเนี้ยครับเขาก็ใช้วิธีการว่าเขาอะ อยากจะให้มันได้มูลค่าคล้ายๆกับการที่เราเนี่ย ไปลงทุนในเซ็ต50นะครับเขาก็เลยจะซื้อ ทั้งหมดเนี่ย50ตัวเลยหุ้น50ตัวแรกนะครับโดยที่จะเป็นแบบถ่วงน้ำหนักก็คือ แบบ หุ้นตัวที่แบบสูงตัวแรกๆเนี่ยมันก็จะแพงเนี่ยเขาจะมีการเวทน้ำหนักกันอันนี้จะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะกองทุนก็คือเหมือนกับเลียนแบบดัชนีเซ็ตนั่นเองนะคะแต่ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็คล้ายๆเราซื้อกองทุนหุ้นหรือเปล่าคะยังไงมันมีข้อดีข้อเสียยังไงหรือเปล่าคะ
ขออธิบายต่อนิดนึงครับในเรื่องของกองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมหุ้นเนาะอย่างเช่นแบบเป็นกองทุนรวมทั่วไปหรือว่า LTF RMF ที่ลงทุนในหุ้น
ค่ะ
อันนี้ครับ เวลาเราจะไปซื้อเนี่ยเขาจะมีแจกเป็นเอกสารมาซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้อ่านกันนะครับ มันจะเป็นอธิบายว่ากองทุนพวกนี้ครับกองทุนนั้นๆเนี่ยมีนโยบายในการลงทุนยังไงอย่างเช่น พูดถึงใกล้ตัวหน่อยถ้าเป็น LTF อย่างเงี้ยเขาก็จะมีนโยบายว่าต้องลงทุนในหุ้น กี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ 60% ทีนี้พอเราบอกว่าเงิน 100% ที่เราลงในกองทุน LTF เนี่ย เราลงทุนในหุ้นประมาณขั้นต่ำ 60% ทีนี้ 60% แต่เขาไม่ได้บอกถูกไหมครับว่าเขาจะไปลงทุนหุ้นอันไหน
อืม
อันนี้เนี่ยผู้จัดการกองทุนที่ดูแลกองทุนนั้นๆเนี่ยครับเขาจะเป็นคนเลือกหุ้น นะครับแต่
อืม
วันนี้ที่เราคุยกันถึงเรื่องกองทุนดัชนีเนี่ย ผู้จัดการเนี่ยจะแทบไม่ได้มาเกี่ยวเลยคือเขาจะใช้เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นอัตโนมัติไปเลยก็คือพอทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาคัดเลือกเซ็ต50หรือว่าเซ็ต100มาปุ๊บเนี่ยกองทุนพวกนี้ครับก็เอาเงินไปลงทุนในหุ้นพวกนี้เลยพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับถ้าบอกว่าเซ็ต50เป็นกองทุนดัชนีเซ็ต50ก็คือซื้อ50ตัวเลย
แล้วก็พยายามให้เหมือนกับดัชนี
ใช่เวลาที่มีเขาพูดถึงเซ็ต50ปุ๊บว่ามันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับมันก็จะล้อไปเลยว่าขึ้น
ถูกไหมคะ
วันนี้เซ็ต50ขึ้นเท่าไหร่กองทุนพวกนี้มันก็จะขึ้นตามนั้น
อืม
แทบจะเหมือนกันเลยนะครับข้อดีนะครับที่วันนี้จะมาแนะนำให้ฟังว่ามันดียังไงเนี่ยครับข้อแรกเลยครับ ค่าธรรมเนียมจะถูกมากนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับกองทุนรวมแบบอื่นๆเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่ากองทุนรวมแบบอื่นเนี่ยครับจะต้องเสียในส่วนของค่าใช้จ่ายของผู้จัดการกองทุนที่เลือกหุ้น นะครับ ก็ ถ้าเทียบแล้วก็ค่อนข้างเยอะถ้าสมมติตีว่ากองทุนรวมเนี่ยค่าธรรมเนียมประมาณสัก 0.05 กองทุนรวมดัชนีนี่อาจจะแค่ 0.01 ประมาณนะครับก็คือหลายเท่าเลยแหละเพราะว่าไม่ต้องไปจ้างผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการซื้อขายบ่อยๆ
อืม
นะฮะ ข้อ2ครับก็คือลดความเสี่ยงอันเนื่องมาจากฝีมือของผู้จัดการกองทุนอันนี้ถ้าเรามองบวกนะครับว่าผู้จัดการกองทุนคนที่เราเลือก ตัวกองทุนรวมหุ้นเนี่ยเก่งมากแต่ด้านบังเอิญช่วงนั้นโชคร้ายพอดีเขาดันเลือกหุ้นผิดช่วงที่เราไปซื้อพอดี อย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีสิทธิ์ผิดอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแต่
ใช่ถ้าใช่ครับ
ความสามารถของผู้จัดการกองทุนเหมือนกันเนาะ
คือเขาก็มีความสามารถส่วนหนึ่งแต่มันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าอย่างสมมติเรามองว่าเราซื้อหุ้นเนี่ยเราไปซื้อธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะมีโอกาสที่แบบ ธุรกิจเกิดแย่ขึ้นมาพอดีหรือว่าอย่างที่เราคุยกันช่วงนี้ว่ามันมีพวก disrupt เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ครับ มันเกิดมีใครมา
อืม
disrupt พอดีอย่างเช่นช่วงนั้นที่ สมมุติว่าผู้จัดการกองทุนเขาไปซื้อหุ้นโกดักเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วบริษัทเจ๊งพอดี อย่างเงี้ยครับพอร์ตเขาก็จะแย่ลงในปีที่เราไปซื้อพอดีตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้ลง ต่อเนื่องกันครับข้อที่3การลงทุนในกองทุนดัชนีเนี่ยมันเข้าใจง่ายสำหรับคนที่มีความรู้ไม่ค่อยเยอะ นะครับไม่ต้องไปนั่งอ่านหนังสือชี้ชวนที่แบบว่าลงทุนหุ้น 60% แล้ววิธีการเลือกหุ้นเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้ก็คือเราเหมารวมไปเลย เราซื้อแบบเหมือนเรามองว่าเราซื้อทั้งตลาดหุ้นไปเลยนะครับ มันก็จะไปดูพวกกราฟที่เราดูเป็นย้อนหลังไป
อืม
10-20 ปีได้ว่าตลาดหุ้นมันขึ้นมันลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้วิธีการง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเห็นว่า หุ้นมันลงเยอะๆอะ เราก็ไปซื้อกองทุนพวกนี้เก็บเอาไว้ ครับ
อย่างนี้มองในอนาคตก็ อนาคตของกองทุนดัชนีเนี่ยก็เหมือนกับตัวดัชนีของหุ้นเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมองง่ายๆก็คือจะเป็นแบบนั้นเลย นะครับ ทีนี้ขอเล่าต่ออีกนิดนึงครับว่า ทำไมกองทุนรวมประเภทนี้ ถึงดีนะฮะ คือถ้าเรามองกันในระยะยาวๆ10 ปีขึ้นไปเนี่ยครับเขามีการทำสถิติมาว่า ถ้าเป็นตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับอย่างเช่นในอเมริกาแต่ต้องอธิบายนิดนึงว่าประสิทธิภาพสูงคืออะไรประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คนที่มาลงทุนเนี่ยเริ่มเก่งกันมากแล้วอย่างในอเมริกาเนี่ยเขามีตลาดหุ้นมาน่าจะเป็นประเทศแรกๆเลยนะครับแบบนานมากแล้ว คนที่เขามาลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือเป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขาก็จะเริ่มเก่งกันมากๆนะครับมันก็เลยทำให้กองทุนเนี่ยที่เป็นกองทุนหุ้นที่เลือกเองเนี่ยมีน้อยมากเลยครับที่จะมาชนะดัชนีได้คือคนคนนั้นต้องเก่งจริงๆ
อย่างนี้เทียบกับเมืองไทยตลาดหุ้นไทยเซ็ตเนี่ยเทียบกับที่อเมริกานี่ต่างกันมากไหมคะ
ถ้าวัดเรื่องประสิทธิภาพใช่ไหมครับยังถือว่าค่อนข้างต่างกันเยอะ
ประสิทธิภาพใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างของสัดส่วนเนี่ยของเมืองไทยเนี่ย นักลงทุนรายย่อย ที่มีเงินเยอะๆ ก็จะเยอะ ฉะนั้นพอพวกเนี้ยเขาซื้อขายทีนึงเนี่ยมันก็ทำให้แบบ เหมือนที่เขาเรียกกันว่าแบบเจ้าเข้าอะไรพวกเนี้ยครับ ที่แบบมีเจ้ามาปั่นหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือใช้เงินจำนวนไม่มากเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตลาดหรือทำให้หุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันผันผวนได้เยอะแต่ถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยเนาะเนื่องจากว่าตลาดมันแบบใหญ่มากขนาดว่าบริษัท ต่างประเทศอย่างเช่นอาลีบาบาอย่างเงี้ยเป็นบริษัทของจีนใช่ไหมครับแต่ไปอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา
เป็นไงคะ
คือตลาดหุ้นเขาใหญ่มากเขาใหญ่มากปุ๊บทุนเขาเยอะอะครับเงินที่จะทำให้แบบ น้ำหนักของหุ้นอะมันเหวี่ยงอะมันต้องใช้เงินแบบปริมาณมหาศาลมากๆมันก็เลยอย่างที่บอกว่าตลาดมันก็เลยมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
อื ม อ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือไม่สามารถจะปั่นหุ้นกันอย่างง่ายๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ในเรื่องของผลตอบแทนของ Index Fund หรือว่าดัชนีกองทุนดัชนีนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าข้อดีของมันเนี่ยข้อหนึ่งก็คือเข้าใจง่ายสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีความรู้ในด้านเรื่องหุ้นนะครับ วิธีการคิดผลตอบแทนง่ายๆเลยก็คือเราไปดูกราฟเลยว่ากราฟหุ้นกราฟตลาดหุ้นไทยเนี่ย20กว่าปี30ปีย้อนหลังเนี่ยมันเป็นยังไง มันก็จะถ้าเราไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะเป็นเส้นแบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงพอสมควรเลยแต่ว่าพอเราตีเป็นเส้นกราฟเฉลี่ยครับผลตอบแทนมันจะเกิน 10% นะครับ
อืม
ซึ่ง ถือว่าดีมากนะครับถ้าเราคิดว่าแบบ 10% ต่อปี
มีใครบางคนบอกว่าผลตอบแทนในอดีตเนี่ยไม่ได้ส่งผลถึงผลตอบแทนในอนาคตนะคะ อันนี้จริงหรือเปล่าเรายังใช้ได้อยู่หรือเปล่าวิธีการนี้
อืม ส่วนตัวนะครับถ้าเทียบเป็นปีต่อปีเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันคาดการณ์ของปีถัดไปไม่ได้แต่ทีเนี้ย ตามคอนเซปต์ของรายการเราเราไม่ได้เน้นให้ลงทุนระยะสั้นถูกไหมครับเราเน้นที่การลงทุนระยะยาวฉะนั้นมันเป็นการดูกราฟที่เป็นค่าเฉลี่ยมากกว่า
ใช่ค่ะ
ปีหน้ามันอาจจะลงเยอะหรือมันอาจจะขึ้นเยอะอย่างเงี้ยเราเดาทางไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าถามว่าอีก20ปีอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็น่าจะอิงตามเส้นกราฟเฉลี่ยแบบเดิมได้นะครับซึ่งนอกจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยครับเขามีการทำสถิติมานะครับของทั้งแทบทั้งโลกเลยครับมันก็คือผลตอบแทนประมาณนี้
อืม
10% นะครับแล้วก็มีอีกนิดนึงเขาบอกว่าถ้าถือหุ้นในตลาดหุ้นเกิน รู้สึกจะ15ปีหรือ20ปีอะครับจะไม่มีโอกาสขาดทุน ครับ
อืม
ก็คือเฉลี่ยนะฮะต้องแบบเหมือนลงเงินเท่าๆกันทุกๆปีติดต่อกัน20ปีพวกนี้ครับ คือมันก็จะ
อืม
เนื่องจากว่ามันบวกปีละ10%ทบต้นไปเรื่อยๆครับ ก็จะไม่มีโอกาสที่จะขาดทุน ครับเงินต้นจะไม่หายไป
อ่ะ
ครับ
แสดงว่า มีกำไรอยู่แน่ๆนะคะภายในระยะยาวเนาะ
ใช่ครับแต่ต้องขอเน้นว่าระยะยาวนะครับ
เน้นค่ะเน้นอยู่ตลอดด้วยนะคะว่า
เน้น ดอกจันสองดอก
เวลาลงทุนเราต้องลงทุนในระยะยาวไว้ก่อนนะคะทีนี้มาดูได้ทราบถึงข้อดีแล้วข้อเสียเนี่ยมีอะไรบ้างหรือเปล่าสำหรับกองทุนดัชนีคะ
ครับผม ข้อเสียที่ฟังดูเหมือนไม่ใช่ข้อเสียนะครับก็คือ เนี่ยครับอย่างที่เราเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยมันดูเรียบง่ายมากเลยครับ ทีนี้พอเรียบง่ายมากมันน่าเบื่อครับ ถ้าใครเคยเล่นหุ้น
ถ้าหุ้นตกก็ไม่เรียบง่ายนะคะ
ถ้าใครที่เคยเล่นหุ้นจะรู้ครับว่าการที่มีพอร์ตหุ้นอยู่เนี่ยแล้วเราเปิดดูหุ้นทุกวันแต่เราไม่ซื้อขายเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากเหมือนเราเปิด Shopee ทุกวันนะครับเพื่อที่จะเก็บเหรียญ coin ที่เขาแจกครับ แล้วเราจะไม่กดเข้าไปดู
อืม
flash sale หรือไม่กดซื้ออะไรเลยเนี่ย มันยากมาก
ห้ามใจห้ามใจได้ยากนะคะ
ใช่ ยิ่งแบบคนที่ติดตามข่าวบ่อยเท่าไหร่อะครับก็จะยิ่งแบบเฮ้ยนี่เราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ มันขึ้นแล้วนะมันลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับการที่แบบ ใช้ concept ที่มันง่ายๆอะครับ มันยากอันนี้ต้องลองดูครับต้องลองลงทุนดู
concept ที่มันง่ายๆมันยากนะคะวันนี้ได้คำพูดดีๆจากพี่ตะ
ครับ
ทีนี้
มันทำยาก
อ่ะ ระหว่างที่เราเรียบง่ายน่าเบื่อนี้เราสามารถจะไปเล่นหุ้นอะไรเองได้อยู่นี่ค่ะระหว่างนั้นใช่ไหม
นะครับต้องบอกแบบนี้ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น ขอต่อยอดจากข้อดีเมื่อกี้นี้เนื่องจากว่า
ก็เสียดิ
ข้อดีครับ
อ๋อเหรอคะ
ข้อดีที่บอกว่ามันเข้าใจง่ายเนี่ยครับพอมันเข้าใจง่ายปุ๊บเนี่ย คือ นอกจากเราจะรายการของเราเนี่ยจะคุยเรื่องของการลงทุนโดยที่ใช้เงินแล้วการลงทุนที่เราเอาเวลาไปหาความรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยมันก็ถือเป็น เวลาก็ถือเป็นทรัพย์สินเหมือนกันถูกไหมฮะทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าอ่ะเราลงทุนในกองทุนดัชนีไปละเราไม่ต้องใช้เวลาในการศึกษามากนะครับเราเอาเวลาที่เหลือตรงเนี้ย แทนที่เราจะมานั่งศึกษาเลือกหุ้นเองอ่ะเราโยนเอาไปให้ กองทุนมันจัดการปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเวลาตรงนี้ครับ มาหาเงินเพิ่มพอเรามีเงินเพิ่มใช่ไหมครับเราก็เอาเงินตรงนี้กลับไปลงทุนอีกมันก็เป็นวงจรที่ดีที่ทำให้แบบเหมือนเป็นเครื่องผลิตเงิน
หาเงินเพิ่มยังไงคะพับถุงขายอะคะหรือว่า
ก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับระหว่างพับถุงอาจจะปิ้งขนมปังขายไปด้วยขายหมูปิ้งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋ออย่างนั้นนี่เอง
มันก็ทำให้เรามีเงินเก็บเพิ่มแล้วเราก็เอาเงินตรงนี้ครับ เอาไป reinvest ใส่เข้าไปในกองทุน พอทุนเราเยอะผลตอบแทนที่ได้ก็จะเยอะขึ้นไปด้วยครับ
ทำไมเราต้องเลือกที่จะกองทุนดัชนีด้วยคะในเมื่อ วิธีการลงทุนอย่างอื่นก็อาจจะแบบ สบายด้วยได้ผลตอบแทนดีด้วยเหมือนกันทำไมเราถึงเลือกอันนี้
อันนี้น้องอีฟหมายถึงเรื่องของลงทุนในกองทุนอย่างอื่นหรือว่า
ใช่กองทุนอย่างอื่นค่ะ
กองทุนแบบอื่นใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้นี้คุยไปแล้วเนาะมันมีข้อดีก็คือมันง่ายทีนี้
อันอื่นก็ง่ายนะคะหนูลงไปแล้วก็ไม่เห็นจะต้องตามอะไรเลย
หมายถึงอย่างเช่นพวกกองทุนรวมอย่างอื่นใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แสดงว่ายังไม่ได้ศึกษาจริงจัง
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ค่อนข้างผิด concept นิดนึงนะครับถ้าสมมติบอกว่าอันอื่นง่ายเนี่ย คืออย่างแรกเลยเราต้องบอกก่อนว่าพอเราจะลงทุนในกองทุนอะไรเนี่ยเราต้องรู้ให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงอย่างเช่นกองทุนดัชนีเนี่ยเมื่อกี้ที่อธิบายไปเนี่ยคือจบละ อันนี้คือเข้าใจเยอะประมาณนึงละแต่ถ้าสมมติน้องอีฟไปลงทุนในกองทุนรวมอย่างอื่นอย่างเช่น
อ่าใช่ใช่
กองทุนรวม LTF หุ้นอย่างเงี้ยครับอย่างที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้นี้ว่าเขามีกฎอยู่ว่าขั้นต่ำๆต้องลงทุนในหุ้น 60% น้องอีฟก็ต้องไปดูด้วยว่าเฮ้ยกองทุนอันเนี้ย เขาเลือกหุ้นยังไง นะครับมันจะมีย่อยลงไปอีกอย่างเช่นแบบ กองทุน LTF ที่จ่ายปันผลเยอะจ่ายปันผลเยอะเนี่ยเขาก็จะไปลงทุนในหุ้นปันผล หรือว่าแบบเขาบอกว่าเป็นลงทุนในกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะไอโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันมีอะไรอันเนี้ยอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นี้มันก็จะต้องเสียเวลาไปศึกษาเพิ่ม นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มี passion ในด้านการลงทุนเหมือนอย่างสมมติแบบพี่อย่างเงี้ย พี่ชอบเรื่องการลงทุนพี่ไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วพี่รู้สึกชอบและพี่คิดว่าพี่ถนัดอย่างเงี้ย แทนที่พี่จะเอาเวลาไปหาเงินเพิ่มจากทางอื่นพี่ก็เอาเวลาตรงเนี้ยมาศึกษาหุ้น อันเนี้ยคนจำพวกเนี้ยครับก็สามารถที่จะไปเลือกกองทุนที่ไม่ใช่กองทุนดัชนีเนี่ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่า แต่คุณก็ต้องไปสู้กับตลาดคุณต้องมั่นใจว่าคุณเนี่ยชนะ
อืม
10% ที่เมื่อกี้นี้บอกได้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนส่วนน้อยนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้พี่ก็ลงทุนในกองทุนดัชนีเนี่ยบางส่วนเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันง่ายถ้าเกิดในบางช่วงที่เราไม่ค่อยได้ตามหุ้นรายตัวเนี่ยครับแล้วเราเห็น ช่วงนี้อย่างเช่นช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับหุ้นมันหลุด 1,600 อย่างเงี้ย ถ้าส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่ถือว่าเอ้ยอันเนี้ยมันตกลงมาค่อนข้างเยอะละ เดี๋ยวก็ว่าจะไปจับซะหน่อย นะครับก็ซื้อกองทุนดัชนีไปเลยไม่ต้องมานั่งไล่ดูว่าคือถ้าเราจะซื้อหุ้นรายตัวเราก็ต้องไปนั่งดูตามตัวนั้นๆอีกว่าตอนนี้บริษัทเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราก็คือเราซื้อเหมาไปเลยครับ
อืม อย่างนี้แนะนำได้ไหมคะ อย่างถ้าเผื่อเราจะไปเลือกดูกองทุนสักตัวเนี่ย มันต้องมีนามสกุลหรือว่ามีอะไรที่เราบอกได้ไหมว่าอันนั้นคือกองทุนดัชนีอยากยกตัวอย่างได้ไหมคะ
สมมติวันนี้ฟังพวกเราแล้วสนใจอยากจะลองไปศึกษาเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ผมเน้นไปที่ LTF กับ RMF ก่อนดีกว่านะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลงทุนใน LTF หรือ RMF เนี่ยต้องบอกเลยว่า LTF น่าจะมีเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจลอง search ดูครับเข้า Google ไปเลยแล้วก็ search ไปเลยว่า LTF RMF แล้วก็กองทุนดัชนีหรือว่าเขียนไปเลยครับว่าแบบเซ็ต50 พิมพ์ต่อกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็จะมีนามสกุลว่าเซ็ต50 เซ็ต 100
ใช่เซ็ต 100 ครับก็มันก็จะเป็นชื่อเลยครับสมมติว่าชื่อกองทุนก็เป็นชื่อแบงค์เนาะแบงค์
ค่ะ
A LTF
อืม
Set 50
ประมาณนั้นนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะเป็นเซ็ต100นะฮะ
ลองดู ดูที่นามสกุลก่อนก็ได้แล้วก็ไปเลือกดูเป็น
ใช่
watch list ของเราว่าตัวไหนที่ผลตอบแทนดีนะคะส่วนตัวเนี่ยก็ลงทุนอยู่กับธนาคารหนึ่งเหมือนกันแล้วก็
อ่า
ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ไม่เคยได้กำไรเลยนะคะสำหรับกองทุนเซ็ต50นามสกุลเซ็ต50 ตัวหนึ่งนะคะ
อืม แต่ช่วงนั้นจัดรายการหรือยังครับ
แล้ว ช่วงนั้นจัดแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
พี่ตานี่แหละแนะนำให้ลองลงกองทุนดัชนีดู
พี่ว่าน้องอีฟ
ล่าสุดนะคะก็คือ
อ่า เพิ่งดูหรือเปล่าครับหมายถึงว่าเพิ่งดูเลยหรือเปล่าครับว่ามันไม่ค่อยกำไรต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันนี้ถือว่าเป็นเคสศึกษาแล้วกันนะครับ
ขายไปค่ะ อ่าค่ะ
สมมติเป็นเคส อย่างน้องอีฟอย่างเงี้ยซื้อไปละ เวลาที่จะไปเปิดดูเนี่ยครับต้องดูด้วยนะครับว่าเราเปิดดูในช่วงไหนสมมุติเราเปิดดูช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากหุ้นมันตกทั้งตลาดใช่ไหมครับ ผลตอบแทนมันก็จะแบบแย่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันกลายเป็น1,690อย่างเงี้ยแล้วไปเปิดดูณวันนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันก็ อาจจะบวกทีนี้อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราซื้อเราซื้อช่วงไหนเราซื้อเฉลี่ยมาเรื่อย
เปิดดูอยู่ตลอดนะคะ
ๆเปิดดูอยู่ตลอดด้วย
แล้วก็ ภาพรวมคือ
นะครับ
กราฟนี่คือตกเกือบตลอดค่ะก็เลยงงว่าเอ้ย
อืม
ขึ้นอยู่กับธนาคารด้วยนะคะ
ก็ด้วยครับแต่ว่าถ้าเป็น
ธนาคารอื่นอะไม่ได้ตกขนาดเนี้ยค่ะแต่อันเนี้ยคือตกจริงๆคือกราฟเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผันผวนค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าขายดีกว่าแล้วก็ไปซื้อตัวอื่น
อื ม มีข้อแนะนำ
ต้องดูเหมือนกันต้องดูเหมือนกันไม่ใช่ว่ากองทุนดัชนีแล้วจะดีหมด
สมมุติว่ามีคนทำ ใช่ถูกต้องนะครับ ลองดูง่ายๆเลยครับถ้าอย่างมีใครตามซื้อกองทุนดัชนีแบบน้องอีฟเนี่ยลองไปแอบดูว่าไอ้ที่เราว่ามันผันผวนเนี่ยแล้วเราเปิดกราฟตลาดหุ้นเทียบดู มันไปด้วยกันหรือเปล่ามันขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันไหม
อืมใช่ค่ะ
ถ้ามันขึ้นลงไม่พร้อมกันเนี่ยเอ๊ะ
ไม่พร้อมค่ะ
อาจจะแปลกๆละแสดงว่าไอ้ดัชนีที่เขาซื้อเนี่ย เขาอาจจะเวทน้ำหนักหุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ซื้อทุกตัวเท่าๆกันเขาจะมีการเวทน้ำหนักแล้วพอดีในช่วงนั้นเนี่ยบริษัท ที่ใหญ่มากๆมันอาจจะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า นะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับเวลาซื้อแล้วก็เวลาขายนี่สำคัญที่สุด ตอนนี้มันถ้าเทียบหน้าวันนี้สมมติตีว่าเป็น 1,600 อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะ3ปีที่เราซื้อเนี่ยวันนั้นเนี่ยหุ้นมันเท่าไหร่ หุ้นมันอาจจะเป็นช่วงที่มันขึ้นไปเยอะๆ อาจจะสมมติว่าเป็น 1,700 แล้วตกลงมาเหลือ 1,630 เราเฮ้ยโอ้โหช่วงนั้นหุ้นตกมากๆเลยเราซื้อ แล้วระหว่างทางมันก็มีการผันผวนมาเรื่อยๆเรามาขายนะวันนี้ที่ 1,600 ก็ขาดทุน
อืมใช่ค่ะ
ครับ อารมณ์ประมาณแบบนี้
ประมาณนั้นด้วยแหละก็ต้องดูไล่ๆดูทีละเดือนทีละ2
ครับ
เดือนบ้างนะคะไม่ใช่ว่าแบบอ้อยง่ายสบายปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ ต้องตามดูนิดหน่อย
ตามดูนิดหน่อยแต่ไม่ต้องเยอะเหมือนเวลาซื้อหุ้นเนาะ
นะครับ ตามดูบ้างฟังเราคุยกันบ้างนะครับเป็นการเสริมความรู้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ดีมากนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่ตะ
อ๋อมีเหมือนกันครับผมว่ากองทุนรวมดัชนีเนี่ยครับอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปเราคุยกันถึงตลาดที่ไทยกับอเมริกาเนาะต้องบอกนะครับว่ากองทุนดัชนีเนี่ยมีของต่างประเทศด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คิดว่าตัว LTF กับ RMF อาจจะไม่มีก็คือ ต้องเป็นกองทุนรวมธรรมดานะครับลดหย่อนภาษีไม่ได้ นะครับ
อืม
อาจจะมีอย่างที่ผมเห็นเนี่ยที่ซื้อในโปรแกรมสตรีมมิ่งที่เล่นหุ้นได้เลยเนี่ย จะมีของประเทศจีน นะครับชื่อ China เลยนะครับ
อืม อ๋อเหรอคะ
ไม่แน่ใจว่ามีประเทศอื่นเพิ่มหรือเปล่าแต่ว่า ก็ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงเยอะเนื่องจากเราไม่ได้อยู่ประเทศนั้นๆนะครับ
เคยดูรู้สึกมี หลายๆประเทศที่ดังๆหลายประเทศเหมือนกันนะคะอืม
ครับอาจจะ คิดว่าบางทีอาจจะเป็นทวีปอย่างเช่นแบบกองทุนรวมหุ้นยุโรปอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างนั้นครับ
มีค่ะทั้ง ทวีปก็มีแล้วก็ตัวประเทศก็มีอย่างประเทศดังๆแบบ
ประเทศก็ต้องใช่
ญี่ปุ่นอินเดียอย่างเงี้ยค่ะมี
อืม แล้วมีอินเดียด้วยเหรอครับ
อ้าวพี่ตา
อันนี้ไม่เคยรู้เลย
ลอง search ดูเข้าไปดูในหุ้นต่างประเทศนะคะแล้วเข้าไป
นะครับ ต้องมีพวกบริษัทขายแบบเครื่องเทศอะไรอย่างงี้ไหมครับ
แต่ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะก็เลยไม่ซื้อดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีแบบปัญหานิดนึงนอกจากว่าข้อมูลที่เขาทำมาเนี่ยมัน น่าเชื่อถือหรือเปล่าแล้วภาษาก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าคิดว่าไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งลงทุนดีกว่านะคะ
วันนี้ก่อนจบครับก็มีข้อแนะนำนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยครับเดือนนี้เดือนอะไรแล้วเอ่ยปลายเดือนตุลาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับใครที่จะต้องลดหย่อนภาษีแล้วยังไม่ได้ซื้อ LTF RMF วันนี้ขอใบ้หวยนิดนึงนะครับตอนนี้มันหลุด 1,600 แล้วถ้าสนใจก็ อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่แบบ น่าเก็บเนาะ
ดีพอสมควร ของปีนะคะ
ครับผมลองไปดูกันว่าเอ้ยเราเคยซื้อตัวอะไรเอาไว้แล้วเราจะซื้อตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ย ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ
เดี๋ยวต้องหลังจากที่ขายตัวนั้นไปแล้วก็อาจจะต้องซื้อใหม่นะคะ
ดู
<laughs> อาจจะต้องหากองทุนดัชนีดีๆสักตัวมาซื้อนะคะ
ครับได้เวลาช้อปปิ้งนะฮะ
ค่ะต้องเดินไปตามธนาคารหลายๆธนาคารดูนะคะว่าธนาคารไหนคนเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็ดูที่สถานที่ที่ซื้อด้วยเหมือนกันนะคะหลายๆคนนะคะที่ซื้อหุ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ซื้อกองทุนหุ้นแล้วนะคะก็ลองศึกษาในเรื่องของกองทุนดัชนีดูบ้างเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการลงทุนกองทุนนะคะซึ่งแต่ละคนนะคะก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนจะไม่เท่ากันนะคะเราก็เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับเรานะคะที่สำคัญนะคะก่อนลงทุนก็ควรจะหาข้อมูลที่ให้ถี่ถ้วนนะคะก่อนการตัดสินใจค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลาของเรา2คนแล้วนะคะแต่รับรองว่าความสงสัยของเรายังไม่มีวันหมดอย่างแน่นอนเพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัยถ้าใครยังมีความรู้ไม่มากพอนะครับก็ ติดตามฟังพวกเราได้ครับ ตอนนี้ฟังย้อนหลังได้แล้วด้วยทางพอดแคสต์นะครับ เข้าไปที่เว็บ SoundCloud แล้วก็ search เงินทองต้องสงสัย หรือใครที่ไม่ถนัดนะครับ เรามี Facebook Fanpage แล้วด้วยนะครับ
โอ้โห มี Facebook แล้วนะคะ
ใช่ครับทันสมัยไหมครับ ก็มีการอัปเดตเทรนด์ไปเรื่อยๆนะฮะ
ทันสมัยมากค่ะ
ก็ search เงินทองต้องสงสัยได้เลยนะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับ ก็ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ